ผีเปรตพระประแดง ที่พระประแดงมีตำนานเล่าขานถึงผีเปรตวิญญาณที่ไม่ได้รับการปลดปล่อย เพราะกรรมหนักจากการทำชั่วในชาติก่อน สมปองชายหนุ่มผู้เป็นคนในพื้นที่ ได้ยินเรื่องเล่านี้มาตั้งแต่เด็กแต่ไม่เชื่อ จนวันหนึ่งเขาต้องไปช่วยงานฝังศพในวัดเก่า ในคืนฝนตกหนักหลังจากพิธี สมปองอยู่ดูแลสุสานคนเดียว เสียงลมหายใจแผ่วเบาเหมือนมีใครใกล้เข้ามา จู่ๆเขาเห็นร่างสูงโปร่งตัวผอมแห้ง หนังเหี่ยวย่นลอยเหนือพื้น มีตาโบว่างเปล่าและปากที่กว้างจนเกือบถึงหู ผีเปรตคนนั้นร้องโหยหวนด้วยเสียงแหบแห้งว่า ช่วยข้าพ้นทุกข์ที ข้ารอกรรมล้างไม่ไหวแล้ว สมปองจำได้ว่าต้องมีการทำบุญใหญ่เพื่อช่วยเปรตเหล่านี้ เขาเรียกติดต่อพระในวัด ระหว่างนั้น ผีเปรตพยายามจับสมปองแต่ถูกกันไว้ได้โดยคาถาพระ เสียงร่ำไห้ค่อยๆหายไปพร้อมสายฝนที่ซา ในที่สุดด้วยความร่วมมือของชุมชนและพระสงฆ์ งานบุญใหญ่ได้จัดขึ้นเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเปรตเหล่านั้น สมปองได้เรียนรู้ว่าบางครั้ง ความเชื่อและการทำดีสามารถช่วยวิญญาณที่หลงทางให้สงบสุขได้ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจและ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบครับ